สู่ช่องรับซื้อเหรียญ ชาแนล วันนี้ช่องรับซื้อเหรียญ ชาแนล ก็มาไลฟ์สด เหรียญที่มาไลฟ์สดในไลฟ์นี้ ก็เป็นเหรียญที่ปั๊มผิดพลาด ชนิด 1 บาท ของรัชกาลที่ 9 และรัชกาลที่ 10 ไลฟ์นี้ก็มาแจ้งให้ท่านผู้ชมได้รับรู้เกี่ยวกับเหรียญในคลิปนะครับ ก็ไปชมกันนะครับ มีข่าวที่จะมาแจ้ง เหรียญนี้นะครับ ทางช่องของเราเคยประกาศรับซื้อนะครับ ก็มาดูกันนะครับ เหรียญที่เคยประกาศรับซื้อเป็นแบบไหน แต่ก่อนอื่นก็บอกเลยว่าปั๊มผิดพลาดแน่นอน เป็นเหรียญพระเศียรเอียง เอียงคว่ำแบบนี้นะครับ เอียงคว่ำ เอียงเกือบขวางนะครับ แบบนี้ทางช่องของเราเคยประกาศรับซื้อนะครับ นี่คือเหรียญที่หนึ่ง แบบที่หนึ่ง ก็มาดูเหรียญที่สองนะครับ แบบที่สอง ปั๊มผิดพลาดเหมือนกัน เหรียญปั๊มผิดพลาดลักษณะนี้ เมื่อก่อนทางช่องเราเคยประกาศรับซื้อนะครับ อันนี้ก็เอียงหงายนะครับ เอียงหงาย เอียงเกือบขวางเหมือนกัน แบบนี้ทางช่องเราเรียกว่า เอียงคว่ำเอียงหงาย นี่คือแบบที่สองของรัชกาลที่ 9 ชนิด 1 บาท เป็นเหรียญที่ปั๊มผิดพลาด เป็นเหรียญพระเศียรเอียงนะครับ ต่อมานะครับ ก็มาเหรียญรัชกาลที่ 10 ชนิด 1 บาทเหมือนกัน ปั๊มผิดพลาดเหมือนกัน เอียงเหมือนกันนะครับ แต่เอียงหงายหรือเอียงคว่ำก็มาดูนะครับ เอียงเกือบขวางเหมือนกันนะครับ เอียงเกือบขวางเหมือนกัน เป็นลักษณะของการเอียงคว่ำนะครับ ทั้งสามเหรียญนี้นะครับ ทางช่องเราเคยประกาศรับซื้อ แต่ปัจจุบันเราปิดการรับซื้อไปแล้ว เนื่องจากว่าประกาศรับซื้อก็ไม่มีใครส่งมาขายนะครับ ประกาศรับซื้อก็ไม่มีใครส่งมาขาย เราว่าทางช่องของเรานะครับว่า คงจะหาไม่ได้นะครับ คงจะหายาก ก็เลยไม่มีคนประกาศรับซื้อ เราก็ปิดการรับซื้อไปนะครับ แต่ถ้าใครสนใจนะครับ ถ้าใครสนใจก็ให้ไปติดตามช่องอีกช่องหนึ่งนะครับ ช่องขายเหรียญ ชาแนล นะครับ เป็นช่องของเราเอง เราจะไปขายในช่องของช่องขายเหรียญ ชาแนล นะครับ เหรียญที่เรามาไลฟ์สดในช่องนี้นะครับ เราก็จะนำไปขาย ถ้าสนใจก็ไปติดตามช่องนั้นอีกนะครับ ก็ได้นะครับ ในส่วนของราคาซื้อขายก็ตกลงกันนะครับ ตกลงกัน ไปตกลงราคาซื้อขายกันที่ช่องขายเหรียญ ชาแนล นะครับ ครับ สำหรับไลฟ์นี้นะครับ ก็เราจะไม่ยาวนะครับ มีภารกิจต้องไปต่อนะครับ สำหรับไลฟ์นี้ก็ขอลาท่านผู้ชม FC ไปเพียงเท่านี้ พบกันไลฟ์ต่อไปกับช่องรับซื้อเหรียญ ชาแนล สำหรับไลฟ์นี้ สวัสดีครับ